สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับปาค่ะ และพี่เจรัชภูมิบานแย้มนะคะในรายการเกษตรในจอขอจองในใจค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ เอ ที ซี ค่ะ Agricultural Technology Complex นะคะ เราเรียกง่ายๆว่า เอ ที ซี เนอะพี่เจค่ะ
ครับ
พี่เจนะคะเป็นผู้ดูแล เอ ที ซี เอ ที เออ เอ ที ซี แห่งนี้นะคะแหมพูดติดปากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าผักน่ารักนะคะ วันนี้มีผักเยอะแยะเลยพี่เจ
ครับ
มีทั้งวันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น station ที่จะปลูกผักอย่างง่ายนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือผักแนวตั้ง ผักแนวตั้งเนี่ยสามารถมีผักอะไรที่สามารถปลูกผักแนวตั้งแบบนี้ได้บ้างคะ
ก็ที่นี่จะปลูกเน้นพวกสลัดนะฮะแล้วก็จะมีผักไทยอย่างเช่นอย่างเช่นผักบุ้งฮะผักบุ้งผักบุ้งงอกนะฮะ
ผักสลัด โอ้ ผักบุ้งงอกเออไม่เคยกินเหมือนกันนะเพิ่งเคยเห็นปกติเราจะกินแต่ผักบุ้งต้นใหญ่ๆไปเลยใช่ไหมคะผักบุ้งเออช่วงนี้เขาก็ฮิตใช่ไหมคะผักบุ้งงอกอะไรต้นอ่อนทานตะวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ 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 ครับก็ ครับ ครับครับ
วันนี้ station ของเราก็คือปลูกผักอย่างง่ายที่ใครๆก็ปลูกได้ค่ะใช่ไหมคะพี่เจ
ครับครับผม
มีเทคนิค trick อะไรบ้างคะสำหรับผักง่ายๆที่จะปลูกได้เนี่ยค่ะ
ครับ ครับพืชก็เหมือนคนนะฮะต้องการธาตุอาหารหรือสารอาหารเข้าร่างกายอะฮะ
ค่ะ โอ้ใช่ค่ะใช่
แล้วก็จะมีต้องมีส่วนผสมต่างๆฮะอย่างดินผสมฮะอย่างมีวัสดุปลูกต่างๆฮะขุยมะพร้าวสับพวกแกลบดิบแกลบดำปุ๋ยอินทรีย์นะฮะแล้วก็จะมีพวกทรายบ้างแล้วที่ที่ดูดีที่สุดตอนนี้ก็คือออสโมโคสกับตัว
ค่ะ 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 อืม
peat moss นะฮะเป็นวัสดุปลูกที่
อืม
นำเข้าเข้ามานะฮะประเทศไทยยังไม่มีนะครับผม
โอ้บางบางอย่างเราก็เคยได้ยินแต่อย่างว่านะคะผักที่เราจะปลูกเป็นพวกผักเมืองอื่นผักต่างประเทศใช่ไหมคะเราก็เลยจะต้องมีวัสดุต่างประเทศบ้างอย่างนี้แพงไหมคะพวกวัสดุปลูกแบบนี้ค่ะ
ครับ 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 วัสดุปลูกก็อย่างตัว peat moss น่าจะแพงหน่อยฮะแต่
ค่ะ
การันตีความงอกนะฮะเพราะว่ามีการกัก้เก็บความชื้นนะฮะแล้วตัวที่ผสมของ
โอ
peat moss คือ vermiculite นะฮะก็เป็นตัวเป็นแร่ธาตุอาหารนะฮะที่ผสมกับ
อืม
peat moss เพื่อจะให้ กระบวนการปลดปล่อยน้ำฮะเพื่อจะให้หล่อเลี้ยงในในตัว
อ๋อก็อย่าง
เมล็ดพันธุ์ได้ครับผม
อย่างว่าแหละนะคะเพราะว่าผักนะไปอยู่เมืองหนาวเขาก็ต้องการความเย็นความชื้นที่มากกว่าเพราะว่าบ้านเรามันร้อนใช่ไหมคะอันนี้ให้พี่เจแนะนำดีกว่าว่าผักที่
ครับครับ ครับ ครับ ครับครับผม ครับ
เอ ที ซี อันเนี้ยค่ะเราปลูกผักอะไรเป็นประจำอยู่บ้างอะคะ
ครับ ครับตัวอันดับหนึ่งที่จำหน่ายที่ขายได้ค่อนข้างราคาดีแล้วก็นิยมมากคือตัวเนี่ยครับตัว
ค่ะ
เอ่อ
Green Oak Green Oak ค่ะ
green oak ครับ green oak แล้วก็ red oak นะฮะโอ๊กครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ยังขาดช่วงอยู่ก็คือมะเขือเทศนะฮะ
Red Oak มะเขือเทศโอ
พันธุ์พันธุ์เชอ้รี่ฮะ
ส station นี้นะคะเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็บอกว่าบางคนนะคะพี่เจเขาอยู่คอนโด
ครับ ครับ
เขามีพื้นที่น้อยมากเลยค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมาสาธิตใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับก็จะมีการปลูกผักในพื้นที่จำกัดนะฮะอย่างเช่นตัวตัวข้างหน้านะฮะจะเป็นตัวผักบุ้งงอกนะฮะทัน
ค่ะ ผักบุ้งงอก
ทานตะวันงอกนะฮะ
โอ
อย่างตัวผักแนวตั้งนี่ก็เป็นหลักร้อยนะฮะไม่ไม่ถึงหลักพันนะฮะก็
้ ราคาราคาชุดปลูกชุดปลูกสามารถทำเองได้หลักร้อยโอเค
หลัก ครับครับหลักร้อย สามารถ ใช้วัสดุต่างๆโดย แถวที่เหลือนะฮะในการในการใช้
อ๋อเหลือใช้ได้สมมุติว่าใครมี
ครับ มีชั้น
ท่ออะไรเก่าๆ
ครับ
หรือไม้พาเลทเก่าๆสามารถทำมาเป็น shelf แบบที่เห็นได้
ครับ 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 ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่เจจะอธิบายให้เราฟังด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วปกติแล้วค่ะผักที่
ครับ
เอ ที ซี อะค่ะพี่เจเราสามารถการันตีคุณภาพได้ไหมว่าเราเฮ้ย
ครับ ครับ
ปลูกที่บ้านอ่ะก็ได้เหมือนกันกับที่เราปลูกที่นี่เลยที่ station ใหญ่ของเราเลยอะค่ะ
ครับ ครับ ครับตัว เอ ที ซี เองนะครับคือเน้นเน้นคือหนึ่งเราตัวไฮไลท์ของเราเองเลยคือหนึ่งเราให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารอย่างพอเพียงครับแล้วก็ให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆนะฮะครับมันก็ทำให้ผักเราคุณภาพดีกว่าครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ได้รับตลอดเลยใช่ไหมคะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนตลอดเลยค่ะ
ครับ ครับครับแล้วก็มีการันตีโดยการตรวจสอบคุณภาพฮะมีการวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำนะฮะแล้วก็ตรวจ
ค่ะ
วิเคราะห์ว่าไม่มีสารพิษตกค้างอย่างแน่นอน้ครับผม
โอ อันนี้สุดยอดเลยนะคะ บอกว่าคำนึงถึงสุขภาพแล้วก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวให้พี่เจอธิบายดีกว่าว่าพืชแต่ละชนิดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 ครับ
ใช้ธาตุอาหารอะไรบ้าง เดี๋ยวเรารอติดตามดีกว่าค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะปานก็มาอยู่กับพี่เมย์นะคะ พี่เมย์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญแห่ง เอ ที ซี แห่งนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะปลูกผักวันนี้สาธิตให้เราดูเดี๋ยวปาเป็นผู้ช่วยพี่เมย์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เมย์ค่ะ อันนี้เราเห็นชุดเขาเรียกว่าอะไรชุดปลูกละกันชุดเพาะกล้าโอเคค่ะ
ค่ะวัสดุเพาะกล้าใช่ค่ะ
ในเนี้ยค่ะเราใส่อะไรบ้างคะ
เอ่อมี peat moss กับ vermiculite ค่ะ
peat moss คืออันนี้แล้วก็ vermiculite คือแบบนี้นะคะสัดส่วนเป็นยังไงบ้างคะพี่เมย์
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อ่า peat moss นี่ต้องสี่ส่วนค่ะ แล้วก็ vermiculite หนึ่งส่วน
สี่ส่วน หนึ่งส่วนนะคะ ก็เหมือนถ้าเราตัก
ใช่ค่ะ
peat moss สี่แก้ว เราก็ตัก vermi แค่หนึ่งแก้วนะคะ
Okay.
โอเคแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นทำอะไรอีกคะพี่เมย์มา
แล้วก็เจาะหลุมค่ะ เจาะหลุม
โอเค
เราก็เอาอันนี้มาถ่ายก่อนแล้วก็เจาะหลุม
อุปกรณ์นะคะ ทุกคนต้องมีนะคะ ปากกาค่ะทำทำเป็นหลุมเล็กๆเล็กๆโอเคอ่ะไหนพี่เมย์ลองทำให้ดูหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องให้อยู่ระดับนี้นะคะ
นี่นะคะ โอเค แทงลงไปแค่นิดเดียวนะคะ เพื่อที่จะสร้างหลุมให้กับเมล็ดของเราที่จะใส่เมล็ดลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค หลังจากทำหลุมแล้วค่ะพี่เมย์
แล้วก็หยอดเมล็ด
เมล็ดเมล็ดของเราก็คือ
ใช่ค่ะ จะเป็นเมล็ดเท่านี้ค่ะ
อันนี้วันวันนี้เราจะปลูกอะไรคะ green oak โอเคค่ะ
กรีนโอ๊กค่ะ
ได้ค่ะพี่เมย์ทำยังไงต่อเอ่ย
แล้วก็หยอดหลุมละหนึ่งเม็ดค่ะ
หยอดไปเลยนะคะ หลุมละหนึ่งเม็ดค่ะ บอกว่าเมล็ดที่นี่นะคะ ไม่มีเสียแน่นอนขึ้นทุกหลุมนะคะ ไม่ต้องหยอดเผื่อนะคะ หลุมละแค่หนึ่งเมล็ดเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ปกติฐานนี้เราได้กี่ เราได้กี่ต้นคะ
สี่ร้อยสี่สิบสองต้นค่ะ
ได้เยอะเลยปลูกทีเดียวโหกินทั้งตำบลไปเลยนะคะเนี่ย
ใช่ <laughs>
โอเคค่ะพี่เมย์แล้วพอดีถ้าสมมติเราหยอดครบทุกหลุมแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงอีกเอ่ย
แล้วเราก็รดน้ำค่ะ ตอนนี้มัน
น้ำธรรมดาได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำธรรมดาป๊อกกี้
ไม่ต้องกบใช่ไหมคะอ่าไม่ต้องกบรดน้ำได้เลย
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องเพื่อที่จะให้เมล็ดมันโดนน้ำนิดนึงค่ะ
โอ้ โอเคค่ะ
นี่นะคะ แล้วเราก็จะโรยด้วยตัว vermiculite อีกรอบนึงค่ะ
อ๋อโอเค
เพื่อจะ
ก็คือเลยโรยหน้าโรยหน้า topping topping นะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ท็อปปิ้งเพิ่ม
ค่ะ นี่นะคะ
โอเค
เราก็จะโรยอย่างนี้เพื่อที่จะให้มันแบบว่า
โรยหน้าไปเลยนะคะ ชุ่มชื้นชุ่มชื้น vermiculite นี่เขามีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ มันจะดูด มันจะดูดซับความชื้นค่ะ เพื่อไม่ให้มันชื้นมากค่ะ เพราะว่า vermiculite นี่มันก็จะมีร้อนนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคไม่ให้เปียกเกินไป
หลังจากที่เรา ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะช่วยพยุงต้นกล้าของเราด้วยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็
รดน้ำอีกหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
โอเค โอ้โห ง่ายมากเลยนะคะ สมมุติว่าถ้าเราไม่มีหลุมเพาะแบบนี้ค่ะ ก็คือใช้อย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน ทดแทนกันได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปไว้ในที่มิดชิดหนึ่งคืนนะคะ ไม่ให้โดนแสงไม่ให้โดนลม
ต้องเอาอะไรคลุมไว้ไหมคะ
ใช่ค่ะพลาสติกคลุมก็ได้หรือว่าถ้าเรามีตู้เราก็เอาไปไว้ในตู้ก็ได้ตู้อบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งคืน
โอ้ โอ้ โอเค
แล้วครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเราก็ไปวางไว้ที่เนอร์เซอรี่ค่ะ
เนอร์เซอรี่นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่เมย์
เอ่อเอาไว้รดน้ำรดปุ๋ย ให้มันเป็นอนุบาลอ่ะเป็นเป็นอนุบาลแล้วมันก็จะได้เป็นต้นต้นกล้า
ไว้ อ๋อ เป็นอนุบาลมันอยู่ในร่มไหมคะ เนอร์เซอรี่ก็คืออยู่ต้องอยู่ในร่มหรือว่าโดนแดด
อยู่ในโรงเรือนโดนแสงด้วยค่ะ
อยู่ในร่ม โดนแสงด้วย แต่ว่าไม่ต้องออกไปกลางแจ้งขนาดนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อนุบาลไว้เท่าไหร่เอ่ย
อ่าสิบแปดถึงยี่สิบวันค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบวัน เวลาทำเราอย่าลืมจดวันที่เราเริ่มเพาะด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลืมมันไปนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พออนุบาลได้แล้วก็จะเป็นแบบข้างหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่คือต้นต้นกล้าแล้วก็เราก็เอาไปนำลงปลูก
ก็จะมีต้น โอเค ปลูกเนี่ยปาเห็นหลายอย่างเลยพี่เมย์ เราสามารถปลูกใส่อะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
บางคนก็คือปลูกเป็นต้นไม้สวยงามประดับตกแต่งไปเลยก็ดีเหมือนกันนะคะ ปลูกในบ้านเรากินเองก็ได้ด้วยนะคะโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะพี่เมย์นะคะก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะเมล็ดพันธุ์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไป station ถัดไปนะคะ โอ้โห พี่เจ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยชุดข้างหลังปานี้ค่ะ
อืม
เป็นอะไรคะ
เป็นเป็นชุดแนวปลูกไฮโดรแบบมินินะครับก็จะเป็น้
โอ
โดยไม่ใช้แสงอาทิตย์นะฮะอาจจะเป็นใช้ไฟ
ไม่ใช้แสงอาทิตย์ผูผิดไปหรือเปล่าคะ
<laughs> ครับ
ไม่ใช้แสงอาทิตย์แล้วเราจะใช้อะไรอะคะพี่เจ
<laughs> ครับครับ แต่ก็ใช้พวกหลอด แอล อี ดี ที่ปัจจุบันมีจำหน่ายตามตามท้องตลาดนะฮะแล้วก็ต้องมีคุณภาพแสงที่ดีนะครับสามารถที่จะให้พืชเติบโตได้นะครับผม
ประมาณไหนอะคะ เป็นแสง
<laughs>
ประมาณไหนได้บ้างคะคะ
แสงก็เป็นพวกแผง daylight ประมาณหนึ่งฮะครับแต่
Daylight อ๋อต้องใช้ Daylight นะคะ ห้ามใช้
แต่
warm white นะ
ครับแต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วก็สามารถใช้ได้หลายอย่างสมัยนี้มีเทคโนโลยีสูงกว่านี้แต่วันนี้เราคือสาธิตให้ดูครับว่า
ค่ะ อ๋อ
ว่านั้นแล้วก็ไอ้ล้อเลื่อนๆให้เห็นก็เพราะว่าอาจจะต้องไปอยู่แดดบ้างถ้าถ้าเกิดว่าเคลื่อนย้ายได้ตามคอนโดตามอะไรเงี้ย
อ๋อ ใคร ใครที่อยากแบบว่าเขาเรียกว่ามีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะอาจจะเป็นตึกแถวหรือว่าอาจจะเป็นคอนโดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะสามารถมีชุดปลูกผักแบบนี้ได้นะคะ
ครับ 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 ครับ
แล้วเวลาเราจะเอาไปตากแดดคือเราก็เข็นออกไปได้เพราะว่าเรามีล้อใช่ไหมคะ
ครับครับ
เครื่องนี้ค่ะโหมีเทคโนโลยีมากได้รับการสนับสนุนมาจากที่ไหนเอ่ย
ครับ ก็ลองก็จากมามาจากอาจารย์ธรรมศักดิ์ทองเกตนะฮะอาจารย์ภาควิชาพืชสวนนะมเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับผม
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ท่าน
อาจารย์ได้วิจัยมานะคะเป็นชุดปลูกผักไฮโดรอาจารย์นี่เป็นเซียนไฮโดรตัวจริงเลยนะคะ
ครับวิเคราะห์มา ครับ ครับ
นอกจากจะแบบว่าปลูกผักแล้วค่ะ อันนี้ก็คือจะ advance ขึ้นมานิดนึง ก็คือต้องมีระบบน้ำด้วยพี่เจ ระบบน้ำเนี่ยเราใช้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็จะมีจำนวนหลากหลายสูตรนะฮะที่ที่ใช้จะเป็นปุ๋ย
ค่ะ
A ปุ๋ย B นะฮะแล้วก็จะมีกรดไนตริกนะฮะในการใช้นะครับก็มี
ค่ะ ค่ะ โอเค
การผสมเข้าไปน้ำระบบเวียนนะฮะ
ระบบไหลหมุนเวียนหมุนเวียนน้ำอะค่ะเป็น
ครับครับครับ
circle โอเค
ครับในในส่วนระบบน้ำของเราเนี่ยที่ที่เห็นง่ายๆเนี่ยปั๊มง่ายๆราคาหลักร้อยนะครับผมครับผมก็จะมีตัวไตรโคเดอร์มาครับ
ค่ะ ค่ะ
ของอาจารย์เจียเดชแจ่มสว่างนะใส่ลงไปด้วยครับผม้
โอ ของดีอยู่ที่เกษตรนี่เองนะคะ
ก็ ครับ ก็ทำให้ ระบบรากดีขึ้นนะฮะแล้วก็กันเชื้อราได้อะไรได้หลากหลายอย่างครับผม
ค่ะ โอ้ โอเคค่ะ ก็คือเราแค่ทำกระป๋องน้ำมาแล้วเราก็ทำมีปั๊มน้ำตัวเล็กๆใช่ไหมคะสามารถปั๊มให้มัน
ครับ ครับครับ ไหลเวียนครับ
ต่อเวียนเข้าไปในทุกรางผักของเราเพราะว่าเราไม่มีดินนะคะเราเขาก็สามไม่สามารถอุ้มน้ำได้
ครับ ครับครับ
ก็เลยจะต้องมีน้ำไหลเวียนตลอดเลยใช่ไหมคะพี่เจ
ครับก็ก็จะทำให้ระบบรากค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับผมสามารถสามารถยกได้เลยนะครับ
อืม โอ้ไฮโซไฮโซ
เป็นอย่างเงี้ยครับผม รากระบบรากค่อนข้างจะแข็งแรงนะฮะดูครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็น่ากินนะฮะและรับการว่ามีความปลอดภัยสูงนะฮะครับผม
โอเค โอเค อืม ค่ะโอเคฝากไว้เท่านี้กับชุดปลูกมินินะคะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูชุดปลูกในคอนโดกันค่ะไปค่ะพี่เจ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ยังพี่เจยังไม่ไป
ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะไปค่ะ
ครับ
แล้วก็มาถึงช่วงไฮไลท์นะที่ทุกคนอยากรู้มากเลยค่ะพี่เจไปเห็นนี่เลยเป็นชุดวัสดุปลูกแนวตั้งของจริงใช้อะไรบ้างคะเนี่ยพี่เจอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับก็เป็นวัสดุแนวตั้งที่ปลูกผักแนวตั้งนะครับ
ค่ะ ก็คือถาดปลูกนี้เราก็ใช้แค่ท่อ พี วี ซี ขนาดเท่าไหร่เอ่ยพี่เจ
ประมาณสี่ถึงห้า นิ้วได้ครับผม
ผ่าครึ่งเลยใช่ไหมคะเราก็จะใช้ได้เป็นสองอันเป็นสองชั้นเลย
ผ่าผ่าครึ่งครับ ครับ ครับบางบางบางท่านก็อาจจะใช้กระบอกไม้ไผ่นะฮะทะลวงนะฮะแล้วก็ค่อยผ่าครึ่งหรือไม่ก็เป็นกระถางก็ได้ฮะเล็กๆเพื่อที่จะแขวนก็ได้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็มีการแขวนมีการทำทำฉากขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถปลูกในคอนโดปลูกระเบียงข้างบ้านได้นะครับแล้วก็
โอ้เก๋ๆเลยปลูกในคอนโดได้นะคะ
<laughs> แล้วก็ที่เน้นสำคัญจริงๆคือก็คือวัสดุปลูกที่ใช้ฮะอาจจะใช้พวกพวกขุยมะพร้าวสับมะพร้าวดินผสมนะฮะดินผสมก็อัตราส่วนนะฮะแล้วแต่ความความชอบฮะแล้วก็มีการผสมดินผสมดินผสมทรายครับแล้วก็ขุยมะพร้าวฮะบ้างแล้วก็แล้วแต่
ค่ะ อืมให้มันร่วนนิดนึงใช่ไหมคะ
ครับครับและสำคัญอย่าลืมคือหนึ่งต้องหมั่นดูแลรักษามีการให้ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ยิ่งดีใหญ่นะครับผม
ค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์นี่เป็นประเภทอะไรบ้างคะพี่เจ
ครับปุ๋ยปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็คือเป็นปุ๋ยเม็ดก็ได้หรือเป็นปุ๋ยคอกหมักก็ได้ครับแต่แต่ขอให้หมักก่อนละกันนะฮะ
อื ม โอ้
ครับผม
จริงๆเราไปหาซื้อได้เลยเนอะตามร้านการเกษตรทั่วไปนะคะ
คือได้คือได้ครับครับ ครับผม
แล้วแถวนึงอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถปลูกผักได้ประมาณกี่ต้นนะคะ
ครับ ครับชั้นนี้น่าจะประมาณสักยี่สิบต้นได้
โอ
ครับสบายสบาย
้ กินคนเดียวกินคนเดียวนี่โอ้โหสุดยอดไปเลยยี่สิบต้นนี่ได้หลายวันเลยนะคะพี่เจ
ครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าต้นครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราต้องโดนแดดมากโดนแดดน้อยหรือว่ารดน้ำยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับก็ก็ต้องมีต้องมีแดดนะฮะในระดับหนึ่งก็ไม่ถึงกับแดดแรงนะครับเพราะว่ามันเป็นผักค่อนข้างเป็นของเมืองนอกนะครับเป็นผักเมืองเมืองหนาว
ค่ะ อ๋อไม่ต้องโดนแดดเยอะโอเคค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
อันเนี้ยค่ะก็เป็นชุดปลูกแบบง่ายๆสำหรับใครๆก็ทำได้อยู่คอนโดก็ได้พื้นที่น้อยก็ไม่เกี่ยงนะคะเราสามารถปลูกได้ง่ายๆยังมีอีกพี่เจนเราสามารถใส่กระถางประดับตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับครับ ได้ ได้ อย่างอย่างต้นเคลเนี่ยเคล
นี่ต้นเคลต้นนี้เห็นไหมเราก็อยู่ในกระถางแบบสวยได้เลยนะคะประดับประดับตกแต่งห้องของเราได้อีกนะคะ
ครับ ครับผม
โอ้โหมีความรู้มากมายเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจด้วยนะคะรัชภูมิบานแย้มค่ะแล้วก็เดี๋ยวลาไปก่อนกับรายการเกษตรในจอขอจองในใจนะคะไว้ติดตามกันใหม่ อี พี หน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ